สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ มาดูข่าวคุณจ้าวลี่อิงกันบ้างนะคะ ขึ้น feed ของ Sohu Entertainment ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ จั่วหัวว่าจ้าวลี่อิง ความสง่างามอันเรียบง่าย ความมั่นใจอันเจิดจรัสค่ะ โอ้โห มาประมาณนี้กันเลยนะคะสำหรับ ไอ ดี นะคะของบล็อกเกอร์ที่เขียนก็คือชีชีเลิฟแฟชั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทความข่าวกันนะคะ เออ นี่มันมีข่าวเนาะ มันมีข่าวที่ชาวเน็ตที่อาจจะเป็นแอนตี้ของคุณจ้าวลี่อิง หรือว่าอาจจะเป็นชาวเน็ตที่มีความสังเกตสังกา คือมันจะมีงานไลฟ์ล่าสุดของคุณจ้าวลี่อิงใช่ไหมคะ เธอมาด้วยลุคของผมหน้าม้า เออ ผมหน้าม้าแล้วก็ใส่ชุดกระโปรงเป็นลายแบบลายจุดเล็กๆลายดอกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราเห็นก็มีความสวยงามสง่าดี แต่ว่ามีชาวเน็ตบางกลุ่มเขาว่า อุ๊ย จ้าวลี่อิงไปทำอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ถ่ายละครมาประมาณหกเดือนแล้วทำไมอ้วนขนาดนี้นะคะ มีการเล่นประเด็นอ้วนด้วย แต่ว่าพอดีข่าวมันไม่ขึ้นฟีดไงเพื่อนๆ อืม ก็เลยไม่เข้ากับ เอ่อ ไม่เข้ากับเมนหลักของแอดวานนะคะ แอดวานเอาแต่ข่าวขึ้นฟีดที่มีคนอ่านเยอะๆหลายๆล้านเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อ่ะนะไว้เดี๋ยวให้ข่าวนั้นมันขึ้นฟีดก่อนละกัน ให้แอนตี้ไปดันขึ้นมาก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ แต่จริงๆเธอสวยมากเลยเนาะ ก็ไม่เห็นว่าเธอจะอ้วนตรงไหนเลยนะคะ อ่ะ กลับมาที่เนื้อข่าวกันค่ะ คุณชีชีเลิฟแฟชั่นเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่านะคะ จ้าวลี่อิงนั้นนะคะ มีความมั่นใจค่ะ อันเจิดจรัสในตอนนี้ ในโลกแห่งความบันเทิงอันพล่างพรายเนี่ย ดาราทุกคนล้วนเปล่งประกายในแบบฉบับของตนเอง ในบรรดาดาราเหล่านั้นเนี่ย จ้าวลี่อิงนะคะ นักแสดงหญิงผู้มีชื่อเสียงด้านทักษะการแสดงแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ ในวงการ มักปรากฏตัวต่อสาธารณชนด้วยภาพลักษณ์ที่สง่างามทุกภาพลักษณ์ของเธอนั้นล้วนบอกเราได้ว่าความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การโอ้อวดจากภายนอกนะ แต่อยู่ที่ความแข็งแกร่งภายในต่างหาก เครื่องแต่งกายของจ้าวลี่อิงนั้นเหมาะสมเสมอ ไม่ได้ตามเทรนด์แฟชั่นมากเกินไปหรือว่าจงใจอวด ความเป็นตัวของตัวเอง เสื้อผ้าของเธอนั้นเช่นเดียวกับบุคลิกภาพของเธอ มีความอ่อนโยนและสุขุม เผยให้เห็นถึงความหรูหราอันเรียบง่ายสไตล์การแสดงออกแบบนี้นะคะ อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอเป็นที่รักของผู้ชม ในวงการบันเทิงที่ผันผวนนี้นะคะ จ้าวลี่อิง เปรียบเสมือนลมหายใจแห่งความสดชื่น มอบความรู้สึกสงบและก็สบายใจที่หาได้ยากค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ย บางคนอาจสัมผัสได้ถึงความไม่มั่นคงในแววตาที่ดูระมัดระวังของเธอ ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นความเข้าใจผิด ดวงตาของจ้าวลี่อิงมักสื่อถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และความยับยั้งชั่งใจรวมถึงการมองโลกในแง่ดี เธอไม่จำเป็นต้องแสดงออกถึงความหรูหราเพื่อพิสูจน์ตัวเองเลย เพราะเธอรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง มาจากความแน่วแน่และความมุ่งมั่นภายในนั่นเองในอาชีพการแสดงความสำเร็จของจ้าวลี่อิงเป็นเครื่องพิสูจน์ความมั่นใจและพรสวรรค์ของเธอได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ The Journey of Flower ไปจนถึง Princess Agent แล้วก็ไปจนถึง The Story of Ming Lan และไปจนถึง Legend of Fei นะคะนางโจรนะ เธอก็ได้รับการยอมรับและก็ความรักจากผู้ชมนะคะ ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมมากมายค่ะ การแสดงของจ้าวลี่อิงนั้นมีทั้งความลึกซึ้ง มีทั้งการความกว้างขวางถ่ายทอดโลกภายในของตัวละครนะคะ ให้คนดูอินได้อย่างแม่นยำ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีชีวิตขึ้นมาค่ะ คนอย่างเธอนะคะ จะถูกมองว่าไร้ความมั่นคงได้อย่างไรกันนะคะ การขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่งั้นหรือนะคะ ของจ้าวลี่อิงนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนที่หาได้ยากยิ่งค่ะ ในโลกบันเทิงที่ขับเคลื่อนด้วยชื่อเสียง เธอรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขยันขันแข็ง แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมาโดยตลอดนะคะ เธอไม่จำเป็นต้องโอ้อวดค่ะภายนอกเพื่อยืนยันตัวตน เพราะเธอรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่ความมั่งคั่ง แล้วก็ความสำเร็จต่างหากจ้าวลี่อิงนั้นตีความมั่นใจแล้วก็ความสง่างามนะคะ ที่แท้จริงของตัวเธอเอง ซึ่งเธอไม่จำเป็นต้องตั้งใจที่จะต้องไปเอาใจคนอื่นค่ะ เพราะเธอรู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองคือตัวตนที่แท้จริงที่สุด ทุกการปรากฏตัวของเธอคือการชำระล้างจิตวิญญาณนะคะ ทำให้เรารู้สึกถึงความงามและพลังที่แผ่ออกมาจากภายในค่ะในอนาคตนั้นขอให้จ้าวลี่อิงยังคงรักษาทัศนคติที่เรียบง่ายและถ่อมตนนี้เอาไว้ และนำช่วงเวลาอันงดงามมาสู่พวกเราด้วยทักษะการแสดงและผลงานของเธอ ในเวลาเดียวกันนั้นเราก็หวังว่าเราจะเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเธอให้มากขึ้น ทำให้เธอสามารถก้าวไปได้ไกลแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้น ในเส้นทางอาชีพการแสดงของเธอค่ะ นี่ก็จบบทความข่าวแล้วนะคะ ก็เขียน เขียนแบบว่าดีไม่มีที่ติเลยนะคะ มีความเพ้อเพ้อด้วยอะไรด้วย มีคนอ่านหลายล้านเลย ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีคนเขียนถึงคุณจ้าวลี่อิงนั่นเองค่ะแอดหวานมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ รู้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหน่อยนะคะ สำหรับท่านใดที่คิดถึงคุณจ้าวลี่อิงเนาะ ก็เธอนั้นไม่ได้แบบถ่ายทำไม่ได้เข้ากองใดๆเลย มาเป็นเวลาประมาณหกเดือนนะคะ <laughs> ก็คงใช้เวลากับลูกชายด้วยอะไรด้วย แล้วก็วางโปรเจกต์อื่นๆนั่นเอง เพราะว่าเธอเองก็เป็น Executive Producer เนาะ ทำงานอยู่เบื้องหลังด้วย แล้วก็เริ่มมาเป็นแบบ Investor ในส่วนของภาพยนตร์ด้วยอะไรด้วยนะคะ เราต้องรออัปเดตข่าวกันค่ะ ตอนนี้ที่เป็นภาพยนตร์นั้นที่เพิ่งนะคะจะฉายไปเนาะ ก็คือ We Girls นะคะ ซึ่งแอดวานก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้หาดูเลยค่ะ แล้วก็ทางด้านของซีรีส์เหลือสต็อกอยู่แค่เรื่องเดียวเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือเรื่อง The City Maker นะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดู ซึ่งเธอก็แน่นอนเล่นเป็นนางเอกอยู่แล้วนะคะ ก็เล่นให้กับทางไอฉีอีเรื่องนี้แพลตฟอร์มไอฉีอีค่ะ มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนด้วยกันนะคะ แล้วก็พระเอกที่มาคู่กับคุณจ้าวลี่อิงในเรื่องนี้ก็คือคุณหวงเสี่ยวหมิงนั่นเองนะคะโหน่าดูมาก แล้วก็มีคุณเฉินหมิงฮ่าวนะคะ มาร่วมแสดงด้วยในเรื่องนี้ก็เป็นนักแสดงมากฝีมือมากๆค่ะ แล้วก็มีรุ่นที่เล็กลงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณ ชินจินเจียนะคะ ก็มาเล่นในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็หนุ่มเท่อย่างคุณเกิงเลอร์นะคะ ก็มาแสดงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องเป็นแบบใดนะคะ เป็นแบบแนว แนวแบบจีนจีนยุค แปดสิบ นะเพื่อนๆ ในช่วงนะคะต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ที่อำเภออำเภอหนึ่ง ชื่อว่าอำเภอผิงเฉียน ได้ตัดสินใจนะคะ จัดตั้งเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาชื่อชื่อว่าเมืองเย่ไห่ เพื่อเร่งการพัฒนานั่นเองค่ะ ทีนี้ตัวละครหลี่ชิวผิงแล้วก็เจิ้งเต๋อเฉิงนะคะ สองแกนนำเนี่ยแกนนำหมู่บ้านนะคะ ผู้มีความสามารถ แล้วก็บุคลิกโดดเด่นยึดมั่นในแนวคิดที่แบบมาของรัฐเลยนะคะ ท่านผู้นำยึดมั่นในแนวท่านผู้นำค่ะ ว่าจะต้องสร้างนะคะ ให้เมืองเป็นเมืองของประชาชนที่แบบสร้างขึ้นโดยประชาชนค่ะ และด้วยความช่วยเหลือของนโยบายปฏิรูปของรัฐบาล และก็การเปิดประเทศนะคะ รวมทั้งเอกสารกลางฉบับที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนกฎหมายกำหนดนโยบายลงมาที่หน่วยท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ทางพระเอกกับนางเอกเนี่ยพวกเขาก็พบหนทางในการจะปฏิรูปแล้วก็นำพาเกษตรกรหลายพันคนนะคะ สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาบนพื้นที่ราบรุ่มแม่น้ำซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ผ่านโครงการที่เรียกว่าระดมทุนแล้วก็ความร่วมมือค่ะ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณนะคะ จากรัฐแม้แต่สตางค์แดงเดียว เป็นการร่วมมือกันของกลุ่มประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ ถือเป็นปาฏิหาริย์แห่งการสร้างเมืองตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของการสร้างเมืองของจีนด้วยนะคะ ชะตากรรมของเกษตรกรหลายแสนคนได้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ตัวละครสำคัญไม่ว่าจะเป็นหลี่ชิวผิง เจิ้งเต๋อเฉิง เจียชุนหลายนะคะ เกาเฉียเหมย แล้วก็นักสร้างเมืองคนอื่นๆนะคะ เป็นผู้ที่มีความกล้าคิดกล้าทำ แล้วก็เป็นคนแรกๆ กลุ่มแรกๆ ที่ได้เขียนนะคะ บทที่งดงามในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อันสดใสนะคะ คาดว่าเรื่องนี้น่าจะได้ทั้งกล่อง แล้วก็น่าจะได้ทั้งเรตติ้งด้วยค่ะ เป็นแบบแนวของซีรีส์น้ำดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมผลงานของคุณจ้าวลี่อิงกันนะคะ คาดว่าน่าจะ on air ในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ